สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วกับสาวทุ่งกุลาวันนี้จะพามารีวิว ของสั่งขาตั้งกล้องจาก Lazada เห็นไหม โอเคจ้ามาดูกันเลย ราคาเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยสองร้อยสี่สิบห้าบาท ไม่รู้ว่ามันจะดีบอกข้างในมาดูกันเลยจ้ะ นี่กล่องข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม อันนี้คืออะไร
บินเหรอ
ยินเหรอไม่รู้ โอ้
อืม
นี่ เป็นไง สวยไหม ก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้
มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ยืดได้ประมาณนี้ แล้วตรงนี้ มาดูใกล้ๆเนาะ ก็จะหมุนเข้าประมาณนี้ หักพอได้เด้อ แล้วก็จะมีสายชาร์จ น่าจะเป็นสายชาร์จ รีโมท นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ก็จะได้ประมาณนี้ คุ้มไหมเอ่ย สองร้อยสี่สิบ
ผมตรงรีโมทเนี่ย
ใช่ไหม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ